สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับขาวสาวลาวเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาหาหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสิไปแกงใส่หอยเนาะที่ว่าเฮาไปหามามื้อเช้าเนาะทุกคนเนาะถ้าไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องขาวสาวลาวเนาะเพราะว่าอันกำลังเฮ็ดช่องเนาะทุกคนกำลังเฮ็ดคลิปก็ท้อแหน่น้อยหนึงเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีคนติดตามเนาะทุกคนเนาะถ้าใครมาเบิ่งถ้าไผเข้ามาเบิ่งเนาะก็กดติดตามแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ขาวสาวลาวเนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนไปหาหน่อไม้กันเลย มีหลายเนาะน้อยหน่อยๆก็เอาเนาะ เพราะว่าเรามักกินหน่อน้อยเด้หน่อใหญ่หลายบ่แซ่บ แกงใส่หอย เอาไว้นำหมู่มัน นี่ เอาให้เบิดเนาะ ไปแกงใส่หอยเนาะ หอยเราไปหามามื้อเช้านี่ โอ้ หลายแท้ทุกคน เบิ่ง กอนี่หลายแท้ อืมเบิ่ง มีหลายหน่อเนาะ มีอีกบ่เนาะ มื้อแลงนี้ได้เมนูเด็ดแล้วเนาะทุกคน แกงหน่อไม้ใส่หอยเนาะ โอ้ หอยนี่ โอ้ยนี่ แนมบ่เห็น มาหลีอยู่พี่ นี่ เห็นบ่ หลายหน่อเติบเนาะ ย่างมาหาก่อน อู้ กอนี่แฮ่งหลายทุกคน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หลายแฮง มื้อแลงนี่สิแกงสุดฝีมือเด้อเนาะ สิเฮ็ดแบบแซ่บๆเลย <laughs> เสียงแซ่บบ่ธรรมดาเนาะ เบิ่งมันเสียบเข้าแหยง ความหลายเนาะ เสียบเข้าแหยงเบิด เอ้า ดึงแหยงออกก่อนเนาะ มีงูบ่จัก เอ้ย ย้านเนาะ หลายแฮงทุกคน เอาบ่อนเดียวยังบ่ทันหมดเลย หลายอีหลี ตัวนี้ยอหน่อใหญ่เติบเนาะ แต่ว่าเขาก็เอิ้นแหนงมันอยู่เดะทุกคน นี่หน่อบักใหญ่เลย ขึ้นเต็มกอเลย หม้อนี้คือสั่นแท้ สั่นกระดักเนี่ย บ่นี้ก็หลายเติบเนาะทุกคน หลายเติบเนาะ เอาไปแกงนี่ได้หม้อบักใหญ่หนึ่งเด้ทุกคน แซ่บอีหลีเด้อ หน่อไม้ แหนงมันเนาะ เอาให้เบิดเนาะ เสียดายต้องเอาให้หมด โอ้ยดึงยากแท้ อุ้ยเกือบอุ้ย ทางตา ตัวนี้ไม่เป็นมี ตัวนี้ บ่ได้เป็นพยาธิเนาะทุกคนเนาะ เกิดหยังวะ มีเนาะมีหรือแมงวะ มีเนาะทุกคน มีมันจับซื่อๆแต่ก็กินได้เนาะ มีสองอย่าง มีจับมัน มือ แดงมันแดง เอาไปล้าง เบิดแล้วบ่เนาะ เฮ้ย นี่แล้ว เบิดแล้วทุกคน อืมหลายเติบ เบิ่งทุกคนเห็นบ่ หลายเนาะ ก็สิไปส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอกดติดตามเนาะทุกคนเนาะฝากกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องขาวสาวลาวเนาะ บ๊ายบาย